มึง
อ่ะฮะ
Minecraft นี่มันสามารถเป็นภาพลวงตาได้จริงปะวะ
ว่า มั้งนะอาจจะเป็นได้ก็ได้นะ
ต้องลองดูวะ
เอาดิมาดิ
เอาไปเข้าเกมเข้าเกม โอเคมาละ
เอาเลยเอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่ม
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลย
มาแล้วมาเลยมาเลย
มาจ้า ฉันฝันถึง
ไอ้สัตว์มากินเนี่ย
แบบให้เข้ากับภาพลวงตานี่คือภาพลวงตาไงมึง
แล้วผนังสีขาวได้มึง สกุล
นี่คือเมจิก
ไม่จริง มึงออกมาได้แหละไอ้
แล้วเปิดคลิปเหรอ
โอเค1 2 3สวัสดีครับฉันที่เกมมาค่ะการเลยไอ้สัตว์จะแยกกูเหรอ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะอยู่กับ PangBoyCH Channel นะคะ
นี่เกม Minecraft นะอยู่ใน map ที่เป็นชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเรามาดูดีกว่านี่คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงมีตัวเลขเว้ย1 ถึง 8นะมีทั้งหมด8ด่านเราจะไปตั้งแต่ด่านแรกเลยแล้วกันเนาะไป อุ้ย มายัง มึงมาแล้วยังโอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยอีเปรตนี่ก็บังอยู่นั่นแหละ
อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ โอเค อ้าวอยู่ข้างบนเยอะเลยเอ้ยโยว่ะอันนี้มันคือเหมือนเป็นแบบ
ให้มันแบบมันเชื่อมกันเว้ย
อะไรอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เชื่อมกันนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ
ใช่
แต่เรามองเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะตอนแรกอย่างนี้นี่เองเข้าใจละ อ๋อเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะเข้าใจแล้วเอากลับไปกลับเอา
โม้ครับไม่เชื่อ
ไปครับหมายที่2ครับโอ้มาแล้วโอ้โอ้ โอ้ยอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้นั่นอะ
มันดูแบบเป็นบันไดอ่ะ
ดูเป็นบันไดแต่มันเป็นบันไดที่ไม่สิ้นสุดนะคะไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนซึ่งจริงก็เป็น
เป็นบันไดวน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อโอ้
โอ้
อ๋อ โอ้ยสวยว่ะ แล้วนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อู้ <laughs> ไป
เอ้ยโอ้ยมันขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆในใจของหมูสิเวน
let's go หงหมูหงหมูด่านที่ 3นี่มันคือเหมือนเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแป๊บนึงนะ
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวนะจะแล้วมันยังไม่ generate
ดูเป็น
คอมกูกาก
มันดูเป็นสี่เหลี่ยมที่แปลกๆว่ะ
มันเป็นสี่มันต้องมองแบบมุมไว้มันจะดูแบบเป็นสี่เหลี่ยมที่เชื่อมกันนะแบบเว้นช่องไว้ไงแล้วมันจะดูแบบหลอกตาเราอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังเราที่ยังเรายังดูออกว่ามันเป็นยังไงนะโอเคไปอันต่อไป
ไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวไม่โหลดเฮียเลย
อะไร
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อมี ทางตรงนี้ทางนี้ตามมาตามมา
อัน นี้อันนี้เหมือนเป็นแบบมัน เป็นเหมือนหน้าต่างนะคะซึ่งไม่รู้มันเชื่อมกันเหมือนเป็นหน้าต่างที่เชื่อมกันนะ
โอ้ยมันไม่ได้ใช่มันเป็นชั้นๆเออ
จริงเหรอไม่ได้เชื่อมกันเหรอมันเหมือนเชื่อมกันมากเลยนะอ๋อ เออเนอะมันแยกกันนี่หว่า
เออเรื่องมันดู
เออมันเหมือนมี2ชั้นจริงๆนะมี2ชั้นน่ะแต่จริงๆก็คือมันเป็นแค่ชั้นเดียวนั่นแหละมาแล้วจ้าต่อไปครับด่านที่5ครับผม
ใช่
อันนี้คืออะไรอันนี้เหมือนเป็นอ๋ออันเดิม อันนี้เหมือนเป็นแบบ มันค่อยๆแบบว่ามากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเป็นชั้นๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้
ซึ่งน่าจะใช้หลักการ
ใช่ทำให้แบบ หลักการเดียวกัน
เออใช่ไหม มันดูเหมือนมีอะไรแต่จริงๆก็คือหลักการเดียวกันนะคะก็คือการหักโค้งของตัวนี้นะคะตัวนี้ ชอบอันนี้ชอบอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ให้คะแนนได้เต็ม10นะคะชอบ
เต็ม10ให้100เลยค่ะจ้างร้อยเล่นล้าน
ต่อไปนะครับด่านที่6ครับผมมาครับทีมงาน
อะไรไม่รีรอแล้วกดแม่งเลยใครเป็นทีมงานคุณ
อุ๊ย อุ๊ยนี่อะไร
อุ้ยอุ้ยงงอุ้ยแม่ง
อันนี้เป็นสวนน้ำนะคะสวนน้ำอันนี้มันดูยังไงอะ
ดูอย่างนี้ไง
ไอสัตว์กูขอโทษที่กูพูดถามผิดแล้วกัน <laughs> มันเหมือนน้ำมีหลายๆชั้นนะคะ มีหลายๆชั้น
ใช่มันแบบ ถ้าเหมือนดูน้ำวนไปเรื่อยๆแบบ
อ๋อแต่จริงเราน้ำมันขาดนะคะมันไม่ได้มีหลายๆชั้นมันไม่ได้ต่อกันนี่ว่ะว่ะมุมมองมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีหลายๆชั้นนะคะไปต่อไปต่อไปต่อบินโคตรไกลเลยไอ้บ้าเอ้ย
ด่านที่หกแล้วต่อไปก็ด่านที่เจ็ด
เจ็ตนะคะไปที่เจ็ตเลย
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้คืออ๋อ
เป็นบันได
เป็น บันไดนะคะ
บันไดที่ดูเหมือนซ้อนกันเลยอ่ะไหนมาดูซิ
เหมือนบันไดที่มีซ้อน ว่ะมันมองไงวะ อ๋อ มันเป็นการวางอย่างนี้นี่นะคะเฮ้ยดูดิมันเหมือนแบบมีมันเป็นบันไดจริงๆนะมันเหมือนอะเห็นปะมันประกอบกันแบบ
เป็นบันไดที่แบบว่าแบบ
เนี่ยมันประกอบกันจริงๆนะคะแต่พอมองดีๆอ้าวเชี่ยแม่งแยกกัน
มันเป็นอย่างเป็นบล็อกอะแล้วก็หลอกตาเราเว้ย
Amazing
จริงจ้าไปด่านสุดท้ายแล้วเหรอ
Amazing ไปครับสุดท้ายเอ้าเผลอพังปุ่มเดี๋ยวก่อนท้ายนะคะที่8ไปครับ
คืออะไรอะนั่งรถยนต์เหรอ
อุ้ย รถไฟว่ะ
นั่งสิ
เร็วๆมาตามมาตามมาตามมา <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เพื่อน คืออะไรอ่ะอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ๋อยัง
อุ้ยนั่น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 
อ๋อยังเฮ้ยว่ะมีอะไรจริงๆด้วยว่ะ อะไรอ่ะ ไดโนเสาร์นะ
คืออะไร ไดโนเสาร์โอ้ยมันมองเราตลอดจะดูดิมันมอง
อ๋อ มันเหมือนหันหน้าตามเรามานะว่ะ มันหันหน้าตามเรามา เอา เจ๋งอ่ะ
ชอบว่ะมันมาหันหน้ามองเราอ่ะเราชอบจังเลย
เชี่ย มันเหมือนหันหน้าตามเราจริงๆนะเดี๋ยวดูดิหันซ้ายหันขวา ว่ะโอ้โหเหมือนมากเชี่ยไหนทำไงวะดูดิไปแอบดูแบบ เขาทำกันยังไงนะให้เราได้หลอกตาได้ขนาดนี้โอ้โหหันอ๋อ ทำอย่างนี้นี่เองโอ้ยเหมือนทำเหมือนมากอ่ะโอ้น้อง <laughs> น้อง ทำเหมือนมากนะจริงๆอันนี้ก็ให้เต็ม10เลยนะ
ทำยังไงอ่ะ
เดินไปดูเดินเข้าไปดูมันแบบ อ๋อถ้าเรามองดีๆตอนนี้เราก็ดูออกแล้วเป็นยังไงแล้วนี่ดูออกแล้วเป็นยังไง
อีบ้าเอ้ยก็แบบมันดูหลอกก็เลยรู้แบบมันมองอยู่ตลอดอ่ะ
ใช่ไหมโคตรเจ๋งไอ้เหี้ย
ชอบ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 
ชอบค่ะชอบชอบ
ไปจ้ากลับ ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ พี่โนโตนี่โกนี่นะตาชิว <laughs> ไม่ก่อนขอโทษขอโทษขอโท กูขอโทษ กูขอโทษกับว่า เข้ามานี่เข้ามาอยู่ในนี้มาอ่ะ
ไม่ ฉันจะกลับบ้าน
君の虜になってしまえばきっと
ฉันมีบ้านที่ต้องกลับ วาคิสเตอร์
โนเนโกเนโกนิจืนาโมโตคิวตัวเองก่อนนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เราก็ต้องขอตัวไปลาไปก่อนจริงๆนะรู้สึกว่าเป็นชอบกับ
มึง
map นี้มากเลยนะคะก็ถ้ามี map อะไรจริงๆอีกก็จะมารีวิวให้ดูนะคะทุกคนครับอย่าลืมที่จะกดไลค์อะไรนะ
มันมีกี่ด่านนะ มึงมันมีกี่ด่าน มันมีกี่ด่าน
อ่ะอ้าว ฮะ ตุนกูไอ้เหี้ยโอเคเราจะไปเจอกันใหม่กันบ๊ายบายขอ 2,000 ไลค์ได้ปะ
ไม่